ยายโรสจ้า รูปแบบนี้เขาทำกันยังไง ไปจ้า วันนี้ยายโรสจะพาไปทำนะคะ รูปภาพจากสร้างจาก เอ ไอ จากแอป Gemini และที่สำคัญเขาให้ใช้ฟรีด้วยนะ และมากไปกว่านั้นนะคะ รูปภาพที่สร้างจาก เอ ไอ เราสามารถที่จะนำไปโพสต์นะคะ เพื่อสร้างรายได้ให้กับเราได้นะคะ ทุกช่องทางเลย และอย่าลืมนะคะ ก่อนที่เราจะโพสต์เราเปิดป้าย เอ ไอ นิดนึง เพราะเรานะคะสร้างจาก เอ ไอ นะคะ แค่เพื่อนๆนะคะ มีรูปนะคะ เอาหน้าชัดๆนะคะเพื่อนๆ เอาหน้าเราที่เป็นหน้าชัดๆนะ รูปหนึ่งใบนะคะ แล้วก็เข้าแอป Gemini นะคะ พร้อมกับพร้อมหรือคำสั่งนะคะ ที่เยโรสนะคะ วางไว้ใต้คอมเมนต์นะคะเพื่อนๆนะ และเยโรสจะพาไปทำแบบละเอียดเลยนะคะสำหรับคนที่นะคะเวลาที่เยโรสโพสต์ไปเขียนไปอาจจะฟังไม่ไม่รู้ก็เลยมาทำคลิปวิดีโอบอกแบบละเอียดแบบนี้ และเรายังสามารถที่จะเอาไปประดับบ้านของเรานะคะ รูปแบบนี้นะคะ โพสต์แบบนี้นะคะ เขากำลังฮิตกันเราไปทำกันเลย อย่าลืมแชร์เก็บไว้ดูนะคะ หลายๆคนยังไม่รู้ไปกันเลยจ้า
ไปจ้าก่อนอื่นเพื่อนๆไปที่แอป Gemini เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเพื่อนๆค่ะไม่มีก็ไปโหลดมานะหน้าตาเป็นแบบนี้ เขาให้ใช้ฟรีค่ะจิ้มจึงเข้าไปค่ะเพื่อนๆพอเราจิ้มเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะคะเขาก็จะสวัสดีเราแบบนี้นะคะเพื่อนๆไปที่หมายเลขบวกตรงนี้นะ เพื่อเราจะไปนำรูปภาพมาค่ะ จิ้มเข้าไปตรงบวกเลยจ้าทีนี้นะคะไปที่แกลเลอรี่ค่ะแกลเลอรี่เพื่อไปเลือกรูปภาพนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเลือกรูปภาพนะคะว่าเราจะเอารูปไหนเนาะเดี๋ยวเอาเอารูปไหนดี เอารูปเอารูปนี้อ่ะรูปนี้นะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ นำเข้าไปค่ะ แล้วก็ รูปเราก็จะมาอยู่ตรงนี้เนาะพอมาอยู่ตรงนี้เสร็จนะเพื่อนๆก็เอานะคะ พร้อมหรือคำสั่งนะคะ วางลงไปแบบนี้นะ แล้วก็กดไปที่ตัวนี้เลยนะคะส่งนำส่งค่ะเพื่อนๆแล้วทีนี้นะคะเขาก็จะทำงานนะคะ เวลานั้นเพื่อนๆก็ค่อยๆเลื่อนดูตรงนี้นะ เราจะเห็นนะคะว่าเขากำลังทำงานอยู่แบบนี้นะ ถ้าตัวสีฟ้าหมุนอยู่ไม่หยุดนี่คือยังนะคะยังไม่เสร็จเนาะเพราะว่าจะเร็วจะช้าขึ้นอยู่นะคะกับเน็ตของแต่ละคนนะคะ ถ้าเขาทำแล้วไม่ถูกใจเราเราก็ทำใหม่เนาะและนะคะพอสีฟ้าหยุดนี่คือเขาเขาทำงานเสร็จแล้วนะเพื่อนๆเลื่อนนะคะ เลื่อนนะคะ เราก็จะเห็นรูปภาพแบบนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วแต่ละครั้งนะคะที่นะคะคำสั่งออกไปนะคะ รูปภาพแต่ละครั้งเราก็จะมีขนมจีนมีส้มตำมีปลาทูทุกครั้ง แต่ถ้านอนอริยาบทอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะ เสร็จแล้วนะเพื่อนๆแตะที่รูปภาพเนาะแตะที่รูปภาพแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ เขาจะขึ้นบันทึกตรงนี้นะแล้วเพื่อนๆก็กดคำว่าบันทึกนะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยนะคะ แล้วก็เอาไปโพสต์เอาไปใส่เพลงนะคะ สามารถที่จะเอานำไปใช้งานได้ทุกๆบ้านเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมแชร์ไว้ดูนะ ใครอยากรู้อะไรก็ทักมานะคะ ยายโรสนะคะจะนำมาแบ่งปันนะคะ ทุกคน อย่าลืมนะ พร้อมและคำสั่งอยู่ใต้คอมเมนต์นะคะ ใส่มากไม่ได้เนาะเดี๋ยวมันผิดกฎค่ะ ใครทำไม่ได้ก็ทักมานะจ๊ะเลยพบกันใหม่ในคลิปถัดไปจ้า